ไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน ถามดูที่งมงาย
เฮ้ยตรงตรงนี้จะสวดเปล่าตรงนี้จะสวดไหมที่มาให้จะสวดเปล่า
เอาจัดไปดิ
มันเป็นทางจุกมันเป็นทางผ่านจุกก็จะสวดจริงเหรอ
กูกูกูสวด
โอเคเอากู
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
กูสวด
เอากูแล้วเอากูแล้ว
โล่ง
กลัว perk drop shot มาไงกลัว perk drop shot มา
มันเอากูแล้วมันเอากูแล้วมันจะเปิดมันจะมันจะเปิดพนมเปญกูแล้วเพื่อน
เปิด เปิดพนมเปญแล้ว <coughs> ชื่อผมคุณยังไม่รู้เลยก็ ก็ก็
เหลามีไรอยู่ดู
โอเค
เหลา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 มีไรอยู่ดู
มันเราอยู่ข้างบนไว้มันอยู่ข้างบน
ก็โอปอไงใช่ไหม
มันมี perk เปิดกล่องไวป่ะวะ
กูกู
มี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 มันจะเป็น perk อ่ารูปนักผจญภัยอ่ะ
ได้ทูบได้ทูบ
ตรงตรงตรงนี้ต้องการทูบกูมีตะปูแล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวกูเอาตรงไกลๆก่อนไป
เฮ้ย ผี
อ่ะเอาตะปูเอาตะปูมา drop แล้วเอาตะปูมา
ใครมีตะปู
drop
ผีมานี่
ไหนตรงไหนครับ
เอาตะปูอยู่ไหนอะ
ตะปู drop ไปข้างล่างแล้วอ่ะ
วับวับ
เนี่ยละ
เฮ้ยมันมาเหรอกูจุกเองสวย
ตรงเนี้ยโล่งเนี่ยตรงเนี้ย ใครมาสวดสวดได้เลยนะ
ทีฝากเปิดกล่องต่อให้หน่อยเพื่อน
ได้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  ได้ตะปูอ่ะเพื่อน
กูจะจุกโอ่งนะกูมุดโอ่งนะมึงเตรียมวิ่งที่
ได้เลยมาดิมาดิกูกูแทนให้กูแทนให้ได้
ทีเอาตรงนี้บ้างดิตรงนี้ไม่ได้เป็นทางผ่านจุกนะจะจะไม่ได้ตรวจกันพอดีเพื่อน
ยังไม่มีนั่นเลยยังไม่มีทูบเลยมีแต่ตะปูกูเลยเอาวางเซตไว้ก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ตรงนั้นอะขาดตะปูน่ะ
อุ้ยกูโดน กูจุกเด็กได้อะมาดิ
มาเดี๋ยวกู กูเอาไปใส่ให้
ไอทีไอทีไอที
ไก่
ทีเอาเอาทูบเอาไอตะปูลงมาตรงนี้เพื่อนที่กูมาให้อ่ะเออ
ตะปูเหรอ เอากูเอาลงไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไม่
กูเอามาแล้ว
อ๋อ
มึงเอามาวางไว้ตรงนี้เพื่อน
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวกูเอาจากทางจุกไป
เอ้าไอ้เหี้ยตรงนี้เสร็จแล้วไอ้สัตว์ชิบหายไม่บอกกูอีก
นี่นี่นี่
ในคำว่ารักของเธอนั้น
ก็ไปตรวจอีกที่หนึ่งตรงนี้มันเอาไว้จุกอ่ะเวลาจุกโอ่งอ่ะ
คือแบบไหน เนี่ยตรงนี้กูจุกได้กูกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลากมา
perk ไอ้ hero landing มา ขอขอทูบหน่อยขอทูบหน่อย ขอทูบหน่อย
มันมามันมาตีเลย
มาดิวะ
มันมาใคร
กูจุกเอง
โอเค
เปิดกล่องอ่ะ
กูจุกเอง
ไอทีไอทีไอทีโดน
ดิวะมาดิมาดิมาดิวะมาดิวะมาดิวะ
ไปไป
เอ้ยล่อไว้กูสวดอยู่
จุกเด็ก
กูได้ทูบแล้ว
อุ้ยโดนเฉยเลยยัดเค
อุ้ยไม่โดน
อะไรวะน้า อ้าวเสียงหายด้วย
เฮ้ยมีคนสวดอยู่มีคนสวดอยู่สวยตรงนั้นน่ะสวดสบาย
กูจำได้มียาอยู่ฝั่งไหนวะเดี๋ยวกูไปเอายาก่อน ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหน
ยา ยาอยู่แถวที่สวด
ยามันอยู่เอ่อตรงตรงเตียงวะตรงเตียงวะถ้ากูจำไม่ผิด
เฮ้ยหาหาที่สวดอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ตรงจุกโอ่งอ่ะ
นู่นไงตรงนู้นน่ะตรง บ้าน safe zone มะ
ไอ้นี่ยา
บ้าน safe zone เปล่า
โอ้ยยาอยู่ตรง
เฮ้ยไปดูไปดูสา
ถอย
ไปดูศาลาใหญ่ดูศาลาใหญ่ดิ
นี่ไงหนึ่งที เอากูมันมาเอากู
นี่ไงศาลาใหญ่มีศาลาใหญ่มี
ศาลาใหญ่มีใช่ไหมเออไปไปตรวจตรงศาลาใหญ่เดียว
ใช่
ก็ศาลาใหญ่กูสวดมาเนี่ยจบจะเสร็จแล้วน่ะ
นี่ไง
อ๋องั้นก็เหลือบ้าน
เพิ่งแค่สามสิบเองแค่สามสิบเองแค่สามสิบเอง
safe zone นะดิ งั้นก็เหลือบ้าน safe zone นะดิ
เฮ้ยมันมันมันอยู่นี่อยู่นี่
ใช่เหลือบ้าน safe zone เหลือบ้าน safe zone ด้วย
อยู่นี่ผีอยู่นี่ เฮ้ยเฮียใครอ่ะเฮียดีป่ะ
เนี่ยบ้าน safe zone เนี่ย
ไม่ต้องปิดแล้วเพลง <laughs> มันมันได้
เฮ้ยหาหา
feel หรือไง
หาของหาของมาสวดตรงนี้ต่อเพื่อน
มั่วอย่างมาก
มันเอามึงอาม
มั่วเหรอผมอาจจะร้องตรงตาม concept
ไม่ไม่มันเอากู สีผ้ามาสีผ้ามาเข้ามา
ใช่ปะใช่คุยเรื่องเพลงปะ
เข้ามาดิเออ ปิดประตูตรงนี้เลย
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ทำมาต้องเธอไม่ชอบทรมาน
นี่ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
ทีนึงใครปิดประตูวะ
กูจะเก็บยา
นะ perfect อัตยานกตโยปิยาอัตกตกสังสารพุทธัง
สวยมากเพื่อนอาร์มเดี๋ยวกูจุกต่อให้เพื่อน เฮ้ยมันมันเดินเลยหนีไปมันเดินเลยหนีไป
อะเด
เอ้ามันยืนนิ่ง
เฮ้ยมัน warp มัน warp ไปเอาใครอ่ะ
ตรงนี้เก้าเก้าแล้วนะสาสาลาใหญ่เก้าเก้าแล้วนะครับ
โอเคโอเคโอเค อีกที่หนึ่งอะตรงจุ๊บไว้อะ
warp ไปเอาใครอ่ะ เฮ้ยหลังกู
โอ้ยไอ้เหี้ยกู
ไปไปไปอาร์ม
ได้อยู่ได้อยู่กูได้อยู่
โอ้โหเฮ้ยใครปิดประตูเนี่ยไอ้มอนไอ้เด็กเหี้ยโอ้โห
<laughs> มันจะฆ่าเพื่อนซะแล้วเหรอมันจะฆ่าเพื่อนซะแล้วเหรอ
โอ้โห
เฮ้ยมอนมันงงมันมึนงงมอนมันมึนงง
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอากูเฉยเลยเอา
ขึ้นมาขึ้นมา แปะยันด้วยอะไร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 
เออ
มึง โอ้ยโอ้ยมันอยู่ตรงกูมันอยู่ตรงกูมันมาเอากูเฉยเลยหนีเจ้าเฉิงเล่อหนีเจ้าเฉิงเล่อ
มันว้าไปหามึงเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเอาตะปูไปไว้บ้าน
ใช่
safe zone นะหาแค่ทูบพอเพื่อน
มันน่าจะมีตรงสวดเออตรงสวดจุกโอ่งมี
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู อยู่ตรงกูอยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
มีมีสวดอันนึง
ตรงนี้ต้องการต้องการต้องการทูบ
มาดิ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  หนีเตอเชิงลื่อนะหนีเตอเชิงลื่อนะหนีเตอเชิงลื่อ
ไอที ไอทีมันมันวิ่งกลับไปแล้ว
กูจุกอยู่
ในบ้าน safe zone
เอาใช่เหรอ
เออ
ต้องการธูปเหรอ
ใช่ใช่ใช่แค่
โอ้
โอเคโอเค
ในบ้าน safe zone อย่างเดียวเลยแค่นั้นก็ครบสามมาแล้วไอทีไอทีไอที
<laughs> กูมาแต่ขนกล่องกู stun ให้กู stun ให้หนึ่ง step
กูสวดมนต์ต่อนะ
มาเอากูมันเอากูมันเอากูมาดิมาดิกูขอจุกเด็กกูขอจุกเด็ก
เฮ้ยเอาไม่โดนเฮ้ยใครอะใครอยู่ด้านล่างมันมันเล็งมันเล็งมึง
ขอจุกเด็ก
เอาเดี๋ยวว่าไอ้ที่เด็ก
อะดิกูมีจุกเด็กครับ มาดิ เฮ้ยมันไม่เอาว่ะ
หายว่าหายตัว
หาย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 
เมากูเดี๋ยวประเด็นอะ
มียาป่ะมียาป่ะ
มาคนสวยแน่เลย
เฮ้ยไม่ได้หายอยู่กับกู
โอเคโอเคทางกูเอ้ยเดี๋ยวกูกันให้ปัน
ไม่โดน
perfect กู perfect โอ
สวดเลยสวดเลยกูกันให้
มาดิวะมาดิวะกูจุกเด็กอยู่กูจุกเด็กอยู่
เคเพื่อน
ได้ทั้งวันอ่ะทั้งวี่ทั้งวันอ่ะบอกเลย
เฮ้ย perfect สองรอบไอ้เหี้ย
เอาเลยปอนเอาเลย
เอาดีทั้งวันอ่ะทั้งวันอ่ะ
ยาวยาว
สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อน
ครับ
ปอนมันวิ่งเอ้ยจิ๊บถ้ามันวิ่งมาหาปอนบอกกู
โอเคอะไรอะอะไรอะระแวงระแวงระแวง เอ้ยไม่โดน
เฮ้ยเสียงอะไรนี้
เอาไม่เอาไอ้ปอน
นักเหรออุ้ย
ยัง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 
เคมันเอาเปิ้งหมวกกันน็อกมาเหรอวะ
จริงปะเนี่ย
เออกูฟันมันแล้วมันสตันแต่ว่ามันตีกูได้น่าจะบั๊กอีกแล้วมั้งเนี่ย
ปักสิเอออะไรอะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพี่ชาย
อะไรมึงเนี่ย
ตรงศาลาเสร็จแล้วนะตรงศาลา
<laughs> เอ้าโดน
เก้าเก้าไว้ก่อนตรงไหนเอ้ยสารา
โอ้ยเชี่ยละ
กูต้องการยาอีกแล้วอ่ะมียาปะ
ตู้ละ เฮ้ยงงมึงงงเข้าประตูเข้าตู้
มียาไหม มียาปะขอยาหน่อย
เฮ้ยอยู่ตรงกูเลยอยู่ตรงกู มันรอกูทีมาตีกูหน่อยดิ
โอ้โหกูจะตายนะให้กูไปตี
โอเคไม่ต้องไม่ต้องมันมันมันจ้องกูอย่างเดียวเลย
ไอ้กูกำลังไปอาร์ม
เก้าเก้า
มันจ้องกูอย่างเดียวเลย
เก้าเก้าโอเค
มันจ้องกูอย่างเดียวเลยใคร มันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยเฮ้ย
เนี่ย
น่า
ตีดิ
เก้าเก้า
น่า
ตีดิ
เก้าเก้าแล้วเราให้คนหนึ่ง
นิพาตีมัน
โอ้ยจะอ่านแชทไม่ได้อ่านสักทีเอ้า
เดี๋ยวละ
ให้ไอทีเก้าเก้าแล้ว
เอ้า
เออดิ
เอาเอามึงเก้าเก้าไว้มัน
เก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้ว
ร้อยเลยร้อยเลยร้อยเลย
มันไม่มันไม่เก้าเก้าอ่ะมัน skill check แป๊กกับเมื่อกี้
เอาเหรอ
เออ
แสดงว่ามี skill check อีกรอบหนึ่ง
ร้อยเลยร้อยเลย ร้อยเลย จะฆ่ามัน
มีกล่อง quest ตรงไหนวะ
โอ้โห
โอเค perfect ไอ้สัตว์
เออมันเล่นไม่เป็นเอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ไง
เล่นไม่เป็นผีเล่นไม่เป็นผีเล่นไม่เป็น
อ้าว
ใช่ มันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่
เนี่ย
อยู่กูอยู่กู
กลางอยู่กลางอยู่กลาง
เอ้ยสตันเอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องต้อง
อ
stun คนหนึ่งแล้วลูกประคำอยู่หรือเปล่าเฮ้ย
เอ อ
เออเออเออ step ตาม
เฮ้ยเดี๋ยวกู stun ให้เก็บลูกประคำเก็บลูกประคำเดี๋ยวกู
step
stun ให้
ไปดิดิรอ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 
รอรอ stun แล้วต่อยนะ
เฮ้ยมันจะกูเฮ้ย
เอาดิเอาดิเอาเออเออ
อืมเออ อืม
โอเค
เออ
เออ
มันเอาให้
ลองไปดิลองไปดิ
เออ
มันนะเพื่อน
เอาดิเอาดิเอาอีกรอบอ่ะ
สู้ๆเขา
หมดหมดกูหมดกูหมด
<laughs> สู้ๆเขา
เฮ้ยสายสิญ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 
มั่วชื่อผมเนี่ย <laughs> เล่นช้าไปเล่นช้าไป stream
ไอ้นะ
โคตรแรง
delay อ่ะ
อุ้ย
สายสิ
เดี๋ยวเฮ้ยโดนสายสิญกูโดนสายสิญกูเอ้า
เกือบตายเกือบตาย
เกือบตายเฮียกูขอละกันไม้ตีเฮีย
เดี๋ยว stream หน้านะครับเดี๋ยว stream หน้าผม
ดิมาดิ มาดิเฮ้ยอีกทีหนึ่งกูตาย
ตั้ง delay ใหม่ให้
มาดิ มาดิสัตว์เอ้
เอาให้แบบ no delay ไม่ต้องอ่าน
ย
เอาเฮ้ยยืนนิ่งเฉยเฮ้ย
ก็อยากอ่านอะอยากอยากใส่ใจความคน
วาร์ปเฉยวาร์ป
เฮ้ยวาเมา
ดูอะครับ
ไปไหนไม่รู้
ไม่ได้เหรอมันไม่น่ารักเหรอครับ
กูวาเมากู วาเมากูวาเมากูใครก็ได้ช่วยด้วย
อยู่ไหนวะ ไหนไหนไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนคาตายโยปิยา
กูจะลงโอ่งกูลงโอ่งกูลงโอ่ง
เอาดิวะเอาดิวะ ต่อยไปหนึ่งโอ้โหมันเปิดโลกพอดีมันเปิดโลกพอดี
เรามาสตันเลยกูต่อยให้เรามาสตัน
มีสายสิญ
มันเปิดโลกพอดี
มันเมากูปะ
สิญตรงกูสายสิญตรงกู
มันเอากูมันเอากูโอเคมันเอากูเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันเอากูมันเอากู
สายสิญนี่สายสิญนี่
เปิดกล่องต่อแล้วกันนะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ฟันไปดิ
มันจะฟันอ่ะ
มันจะฝัน สายสิญจน์อีกแล้วอ่ะ
โอเคเพื่อน
เฮ้ย
สายสิญจน์อีกแล้วอ่ะเพื่อน เฮ้ยเอาเอาเอาพันพันไปทางขึ้นจุ๊บไปก่อนไอ้เหี้ยนี่ตาย
โอเค
ตายน่ะ
โอเค โอเค
ใช่กูจะตายกูขอองค์กูขอองค์กูจององค์แล้วกูจององค์แล้ว
ก็จอ จอโอ่ง ไอ้ยี่ต้องมี pre-order ด้วยเหรอวะ
กู พี่ขอเลย
นิพาลูกนิพาลูก
pre-order โอ่ง
กูรู้ว่ายังไงกูไม่รอดแน่ๆเฮ้ยตรงนี้มีกับดักวิ่งผ่านได้
ฉันแค่ pre-order โอ่งวะ
เฮ้ย
เอาวะ
พามันไปตรงกับดักนิพาไปเออสวยโดน
ใครจะเอาโอ่งจองไว้ก่อนเลยนะใครจะเอาโอ่งอ่ะ
โดเอ้ยไม่เข้าไม่เข้า
อุ้ยมันรู้ รู้ดีรู้ดี
เฮ้ยรู้ดีรู้ดีว่ะ
เดี๋ยวกูพันกับดักไว้ตรงนี้กูพันกับดักไว้ตรงนี้
สักทีเหอะกูอะ
เอ้ยใครก็ได้ดูดูให้กูหน่อยที
ได้เลยเอ้ยได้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 
อยู่นี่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 แหละมาแล้วมาแล้ว
มึงเล่นกันเลยก็ได้กูเกิดใหม่ได้ แล้วเกิดใจดีชุบได้ก็ได้นะครับ
กูหาของก่อนเพื่อน
ไอ้ไอ้เหี้ยโอ่งใครใช้วะน่ะ
เอ้ยมีใครจองโอ่งวะมีใครจองโอ่งวะ
กูใช้แล้วกูใช้ไปแล้ว
โอเค
เฮ้ยลงโอ่งเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอดีพอดี timing timing
เฮ้ยแล้วไม่มีใครไปชูไปทีจริงดิ
รู้จักไหมโทรศัพท์ iPhone
มึงอะชุบหน่อยไอ้เหี้ย
โอเคครับ
วิญญาณอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวกูไปชูเองเดี๋ยวกูไปชูเองโอ้ยมันเอากูมันเอากู
ทำไม iPhone delay สิบปีเลยเหรอเอ้ยไม่ใช่สิบปี
ไม่วิญญาณที่อยู่ไหน
เฮ้ยมันเอากู ไอ้เหี้ยวิญญาณไอ้ที่ของล่าง
iPhone delay จริงเหรอ
กูเองกูเอง
เฮ้ยโอ่งกูจองกูจอง
ใช่เหรอ
pre-order ไอ้เหี้ยกูตายเออ กูวิ่งติดเพื่อน
มันต้องเป็นของสตรีมเมอร์หรือเปล่า
กูวิ่งติดไว้เฮ้ยเอ้ยชุบกูทีกูอยากตีผีแล้วอ่ะ
โอ้โหมึงจะได้ตีตีมันตายแน่ไอ้เหี้ย
เปิดพีโอ่งครับทางนี้
ให้มันฆ่า
<laughs> เปิดพีโอ่งครับทางนี้ครับมารับจ้างรับจ้างต่อแถวได้นะครับผม
เฮ้ยมาจูแคนมอนหน่อยมาจูแคนมอนหน่อย
ได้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 กูหาของก่อน
ไอ้มอน drop เลยก็ได้มอน drop มอน drop แล้วกูจูไปอีกทางนึง
รับจ้างพีโอ่งนะครับ <laughs> รับจ้าง
โอเคมันตาม
อุ้ยโอ๊ยมามาผีมา
อะไรวะอยู่ไหนโอเค
องค์ของกูองค์ของกู
โอเคจองจองโดนจองแล้วครับโอ่ง
จับจองมันก่อนนะเฮียอย่าทำมั่วซั่วเดี๋ยวตั้งตัวไม่ทัน
โดนจอง โอ่งโดนพีไปแล้วครับโอ่งโดนพี
ไอ้เฮียตัวฟ้าผีก็ลากเลย
เอ้ยโดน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 มองไม่เห็นมองไม่เห็นตาพลือตาพลือตาพ
เฮ้ยตรงโอ่ง
เฮ้ยกูได้ไม้ตีเฮียเวลสามมา
ลือนี่ตาพลือนี่
ตรงโอ่งมีนั่นตรงโอ่งมีเอ่อมีมีสายสิญจน์หลิน
เฮ้ย เฮ้ยลูกประคำลูกประคำ ลูกประคำอยู่นี่
อุ้ย
เฮ้ย
มาเอามาเ
เย็ดแม่ไม่โดน
ลูกประคำ
ดี๋ยวกู stun ให้เดี๋ยวกู stun ให้กู stun ปุ๊บมึงเสียบกันเลยนะ
ไม่โดนกูไอ้เป็ด เอ้ยอะไร
เสียม <laughs> เสียมกันเลย
กูจุกอยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่
อะไรวะเสียมกันเลยนะ
เอาดิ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 
What the fuck
อีกรอบนึงมาดิเอาดิเอาเอาเอา
อุ้ยสายสิญจน์เหรอ เอ้ยเอ้ยเออเอออ้าวอ้าวอ้าว
เอา รอบนึงไปเอาอีกรอบนึงเร็วไอ้เหี้ย
เอากูวิ่งมาเฉยๆกูโดน
ขออีกทีกูขออีกที
เอามึงตายแล้วเหรอ
วาบวาบวาบ เปิดกล่องกูเปิดกล่อง
เอ้ยหัวแตก
กูมาแล้วกูมาแล้วพร้อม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 
ไอ้เหี้ยกูต่อยไม่โดน
พร้อม
เฮ้ยผีเอากูไอ้เวนเฮ้ยสายสิญจน์โดนสายสิญจน์
พร้อม พร้อมอยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยพี่องค์ของกู
เฮ้ย
พีพีเดอร์พีพีออเดอร์อง
เฮ้ยไปตีเฮียเวลสามเฮ้ยเตรียมของเตรียมของตู้เตรียมของตู้เร็ว
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ไหนมาอยู่ไหนมาอยู่ไหนมาดิ
น้ำมกน้ำมก เก็บมาเก็บมาอยู่นี่อยู่นี่
โดนโดน
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
โดนโดนโดน
เฮ้ยโดน
มันอยู่นี่
โดนโดนสายสิญจน์
ไม่โดน
เฮ้ยโดนสายสิญจน์
โดนสายสิญจน์สวย
เรียบร้อย
เจ็ด
เฮ้ยต่อต่อต่อแม่งมันแหละต่อดีแม่งมันไหนเฮีย
หลอมหลอม อย่างมัน ใส่นัวผีไอ้เช็ดแค่
pre-order โอ่งใครพีไว้ไอ้เหี้ย
พีออเดอร์พีออเดอร์
กูอะไรจะลงโอ่งเลยไหมพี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 พ่อไง
พี จองครับจองจอง
กูจองโอ่งกูจองโอ่งไอ้เหี้ยเฉยเลย
อย่างมันเลยอะไรวะ
กูไงกูไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูนั่งรอตรงโอ่งตั้งนานไม่จองเฉยเลยไอ้สัตว์
แล้วมึงดูไอ้อาร์มได้อะไรเนี่ยเยอะแยะหมดเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้ โห
โอ้โห มึงเอาไปหมดเลยปะเนี่ยมึงจอง